สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ ครับวันนี้ก็ ทำ ตู้เบสนะครับ งานด่วนอีกหนึ่งใบ เราจะได้ส่งไปที่ชัยภูมินะครับ ก็เป็นตู้ดอกซับสิบนิ้วนะครับ แม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบ ไว้สามนิ้วสำหรับใบนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้อัดแท้นะครับหนาสิบห้ามิลนะครับ ถ้าจะเอายี่สิบมันจะหนาไปนะครับ มันจะหนักใส่รถเก๋งนะครับ มันก็จะ น้ำหนักมันจะเยอะนะครับ ก็ทำเป็นสิบห้ามิลไม่อัดแท้กันน้ำได้นะครับ ไม่ชื้นไม่บวม ครับตัวนี้ก็เป็น เสียงลมหลังดอกนะครับ แต่ว่าเป็นดอกคว่ำหน้าลงนะครับ ก็ ขนาดนะครับก็คือความกว้าง แปดสิบสองจุดห้า เซนนะครับ สูงนะครับ ความสูงจากนี่ขึ้นมานี่สามสิบห้าครับลึกจากนี่ไปนี่ก็คือสามสิบเจ็ดนะครับ ใบนี้ไม่ไม่ได้ตี slope นะครับ ปกติจะตี slope เฉียงแบบนี้นะครับให้มันแนบเข้ากับเบาะ ครับแต่ว่าถ้าเราตีอย่างนั้นก็คือ ปริมาตรนะปริมาตรมันจะน้อยลงนะครับ ก็เลย เอาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือดันแค่ตรงบนนะครับ ไปชนหลังเบาะนะครับ ก็จะออกมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ ถ้าเราตี slope แบบนี้นะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปริมาตรด้านบนหลังมันจะหายไปนิดนึงนะครับ ด้านล่างมันก็จะกว้างนะครับ กลายเป็นว่าเอาตีสี่เหลี่ยมมันตู้ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะยิงน็อตนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะยิงน็อตแล้วก็ ตามมุม อันนี้อันนี้คือไม่ได้ยิงใส่กับไม้หน้าดอกนะครับ ยิงใส่กับคานก่อน แล้วก็ไอตัวหน้าดอกเราจะยิงลงคานทีหนึ่งนะครับ
ขวดร้อยกว่ากับอันนี้สามเก้าเอาไหน
ถ้าเรายิงเรายิงใส่ไม้ตัวนี้เลยนะครับ ไม้มันเป็นสิบห้ามิลโอกาสที่มันจะจะแตกหรือว่ามันจะให้ตัวได้นะครับมันก็จะทำให้เสียงไม่ตึง แล้วมันจะดามคานก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูคาน ดูนะ
ปีนึงคุณแม่เนี่ย ใช่ไม่ต้องไปซื้อบ่อย ไม่ต้องไปซื้อดูเอาจอเอเจ เก้าสิบเก้าบาทเนาะ
ไม้ที่มองเห็นอยู่จะเป็นไม้คานนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้มีทุกมุมนะครับเป็นไม้คานก่อนนะครับ ดามคานรอบเลยนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าผมจะยิงน็อตลงแบบแนวนี้นะครับนั่นก็คือว่าการดามคานมาแล้วแล้วก็ยิงลงด้านนี้เลยนะครับ จะไม่ยิงเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็ยิงลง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 ใส่คานทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นยี่สิบมิลนะครับเพราะว่าเราจะเอาฝาปิดบนนี้จะได้ยิงน็อตตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ครับแล้วก็ได้ทำคาน อ่าทำคานตรงนี้อ้อมอีกนะครับเอาไม้ฝาวางนี้ ก็ยิงเสร็จแล้วก็แน่นหนานะครับแข็งแรงนะครับ ถึงจะเป็นสิบห้ามิลได้แต่ก็ถ้าเรายิงแน่นๆมันก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าทั้งเรา ประกอบได้ใช้กาวร้อนด้วยนะครับแล้วก็ยิงน็อตด้วยมันก็จะแน่นหนานะครับแล้วก็จะโป๊สีรถยนต์ครับด้านด้านนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะยิงซิลิโคนไปแล้วนะครับก่อนที่จะปิดหน้าต้องยิงซิลิโคนปิดรอยรั่วก่อน อ่าถ้าเราไม่ยิงก่อนครับเราจะเข้าไปโป๊ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็น ครับต้องยิงก่อนแล้วก็ประกอบฝาหน้าปิดนะครับ ใบนี้นะครับเป็นงานทาสีนะครับจะทาสีดำนะครับส่งไปให้ ก็คงจะงานด่วนนะครับก็จะไม่ได้เก็บรายละเอียดดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะลบมุมให้แล้วก็ตรงหัวน็อตก็จะโป๊ะให้แต่ก็ไม่ได้ขัดละเอียดนะครับเพราะว่าทาสีดำไปก็จะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับกลมกลืนนะครับ อันนี้เป็นสเปค ถามว่าใส่สิบสองนิ้วได้ไหมใส่ได้นะครับสเปคตัวนี้นะ ขนาดนี้ใส่สิบสองได้นะครับแต่ว่า สิบนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากสิบสองเลยนะครับเพราะว่าสิบสองมันก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับไว้สามนิ้วเหมือนกันมันต่างแค่ แรงลมหน้าดอกนะครับที่มันจะทำให้แรงลมมันเยอะขึ้นนะครับ มันก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับปริมาตรใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นสเปคเดียวกันนะ ใบนี้นะปกติก็จะตีอยู่นะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นงานทาสีนะ แต่ว่าจะเป็นไม้ยี่สิบมิลครับถ้าเกิดว่าเป็นไม้สิบห้ามิลแบบนี้ก็จะตีอยู่ สามพัน บาทนะครับทาสีให้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ก็จะตีส่งให้นะครับต้องบอกว่าที่ร้านนะครับมันเป็นงาน ขึ้นตามสเปคดอกนะครับ จะไม่ได้ตีรอไว้นะครับถ้า ผมตีไว้บางทีเอาไปใส่สเปคแม่เหล็กใหญ่นะครับหนึ่ง สองร้อยยี่อย่างเงี้ยมันต้องเพิ่มขนาดตู้ไปอีกนะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือใส่กันได้นะครับ ก็อยากจะให้เสียงมันออกมาดีนะครับถ้าจะตีก็คือบอกขนาดสเปคดอกมานะครับ แล้วก็จะตีให้นะครับ สำหรับใบนี้นะครับก็เดี๋ยวเก็บงานเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวมา ทำ คลิปให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับทาสีเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ
บาทบาทบาทที่บาท บาทก็ดี
ไม่มีข้าวกิน
เขาว่าอะไรเนี่ยเพชรละลานเนี่ย
เขา ไม่ได้สนใจ เก็บที่อย่างบุนี่เขาไปเฮ็ดที่อย่างนี้ กิโล น่าจะ
สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับอันนี้ก็ งานดีบเสร็จแล้วนะครับเหลือรอลงสี อันนี้ก็โป๊เสร็จแล้ว ขัดเสร็จแล้ว ด้านในมันเป็นงานทึบนะครับแล้วก็จะไม่ขัดโป๊อย่างเดียวอันนี้เป็นโป๊ ของรถยนต์นะครับโป๊เหลือง เพราะว่าจะขัดแต่ด้านด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะขัด เก็บรอยหัวน็อตนะครับโป๊ปิดรอยหัวน็อตแล้วก็ขัด ให้มันเนียนนะครับจะลงสีดำ แล้วก็เป็นปากพอดนะครับอันนี้เป็นคว่ำดอกเฉียงนะครับ เฉียงนิดนึงนะครับให้องศาเฉียงมันได้ ความกว้างก็ แปดสิบสองจุดห้า สูงสามสิบห้าลึกสามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้สิบห้ามิลนะครับแต่ว่าแข็งแรงเพราะว่าเรา ดามคานนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับตรงข้างล่างนี้ แล้วก็ดามคานนะครับเราไม่ได้เอายิงน็อตเข้ามาเลยนะครับดามคาน ให้สังเกตว่าผมจะมีรอยหัวน็อตอยู่ตรงนี้ พอเอาไม้ยิงคานก่อนแล้วก็เอาแผ่นหน้าปิดไปแล้วก็ยิงตรงนี้ลงไปนะครับ เพื่อให้มันเป็นการยึดที่แน่นหนานะครับ อ่าส่วนตรงนี้ตัวนี้เป็นสิบห้ามิลนะครับแต่ว่าตัวบาร์นี้เราก็ดาม ตรงคานกลางนี้ เราก็จะเอาเป็นยี่สิบมิลนะครับให้มันแข็งแรง นะครับเพราะว่าถ้าเอายี่สิบมิลหมดมันไม่ไหวนะครับรถเก๋งมันหนัก ก็จะเป็นสิบห้ามิลนะครับ แบบนี้งานสีนะครับก็ทำอยู่ใบละ อ่าถ้าไม้สิบห้ามิลนะครับใบละ สามพัน อ่า สามพัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยี่สิบมิลนะครับก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่าเพราะว่ามันจะทำยากกว่านี้นะครับยี่สิบมิล ครับถ้าเป็นงานดิบนะครับงานดิบอ่าก็อยู่ ถ้าเป็นยี่สิบมิลนะครับก็อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นสิบห้ามิลก็อยู่ สามพัน นะครับ สนใจก็สอบถามทักเข้ามาได้นะครับมีหลายสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรแนวดังฟังเพราะนะครับไม่ไม่โหดนะครับถ้าโหดต้องแนวฟาดนะครับ อันนี้ใส่รถเก๋งนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับที่ร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับศูนย์ แปด หก สี่ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ เก้าครับกิ่งแก้วซอยสิบเจ็ดครับผม